พาไปส่องเฟอร์นิเจอร์ตัวท็อปยกตัวโชว์ Office Festival Display Item Sale ที่โชว์รูม
กับ
modernform สาขา ซี ดี ซี ขนทัพเฟอร์นิเจอร์ออฟฟิศและไอเทมดีๆ ราคาโดนใจ มาเริ่มที่ชิ้นแรกเก้าอี้ทำงานรุ่น Radius ซึ่งตัวนี้เท้าแขนสามารถปรับได้ สาม ทิศทาง มีระบบโยกเอนแบบ synchronize สามารถปรับล็อกพนักพิงได้ถึง สี่ ระดับ และสำหรับชิ้นต่อมาเก้าอี้ทำงาน ErgonomicChair รุ่นซีรีส์ สิบหก เป็นเก้าอี้ Ergonomic ที่ครบจบทุกฟังก์ชัน และเขายังรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม และชิ้นนี้เก้าอี้ทำงานจากแบรนด์ Steelcase รุ่น Series สอง ซึ่งตัวนี้เขาโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Air Light Back ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ รองรับการเคลื่อนไหวของกระดูกแนวสันหลังได้อย่างดี พร้อมฟังก์ชันอื่นๆ อย่างครบครัน รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัม และยังรับประกันถึง สิบสอง ปี และภายในงานยังมีโต๊ะทำงานจาก Steelcase รุ่น Flex Collection ซึ่งเป็นโต๊ะปรับระดับด้วยระบบไฟฟ้า
ด้วย
แถมตัวโต๊ะยังรองรับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลกรัม และสำหรับชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็น The Best ของ ErgonomicChair กับแบรนด์ Steelcase รุ่น Lift ให้สัมผัสที่นุ่มสบายพร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน พร้อมระบบโยกเอนที่รองรับทุกสรีระ มาต่อกับอีกชิ้นกับเก้าอี้ ErgonomicChair จากแบรนด์ Steelcase รุ่น Gesture ที่ออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่น สามารถปรับระดับให้พอดีกับสรีระร่างกายของแต่ละคน ตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่ สามารถนั่งทำงานได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่สนใจซื้อสินค้า สามารถมาช็อปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โชว์รูม modernform สาขา ซี ดี ซี และแอบกระซิบใครมาช้าอดนะจ๊ะ อย่าลืมมาช็อปกันเยอะๆนะ